กับรายการพูดจ๋าภาษาใต้แหลงใต้กับอลิสอ่ะเลือกเกินเลือกเกินเลือกเกิน FM 92 MHz 073-203582 92 MHz สายหลังใหม่อย่างเดียวนะ เพลงกะจบผลงานเพลงกะให้ฟังไปแล้วนะครับ มาแล่ในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินการสำรวจและลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2557 ณ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอเพื่อตรวจสอบความถูกต้องและเพิ่มเติมข้อมูลผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่เคยลงทะเบียนไว้และเพื่อจัดเก็บข้อมูลผู้ผลิตผู้ประกอบการรายใหม่ในปัจจุบัน เพราะอาจมีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้วบางรายที่ได้เลิกกิจการ และมีผู้ผลิตผู้ประกอบการรายใหม่เกิดขึ้น ดังนั้นเพื่อให้ได้ฐานข้อมูลผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนี้ที่เป็นปัจจุบันน่ะสามารถใช้ประโยชน์ในการกำหนดแผนการส่งเสริมและพัฒนาได้อย่างเหมาะสมต่อไปนะครับผู้สนใจสามารถแลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.cdd.go.th หรือว่าสอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์ 073-212-075 ในวันและเวลาราชการกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยและนี่คือรายการพูดจ๋าภาษาใต้ FM 92 MHz สวท.ยะลาจ้า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนในแต่ละปีทำให้เราต้องเสียคนที่รักไปมากสาเหตุมาจากเมาแล้วครับขับรถอย่างประมาทไม่เคารพกฎจราจรตั้งสติก่อนสตาร์ทขับรถยนต์คาดเข็มขัดนิรภัยขับมอเตอร์ไซค์เปิดไฟใส่หมวกขอย้ำเมาไหมครับ เมาไหมครับด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดยะลาและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา ส่งพิเศษสุดให้คนที่เกิดวันนี้ พิเศษสุดๆให้กับ ฟอหาเซจัดนะครับวันนี้ก็ให้มีความสุขในวันเกิดนะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา
เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักรักให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
เมื่อไรที่เผลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสบหามานาน
วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเผลอ
ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ
คือฝันคือละเมอและไม่จริง Wisma Radio di wilayah Yala FM 92 MHz, ruangan ภาษาไทย Tambatan. Telefon 073 203582. สายหลังไมค์อย่างเดียวนะ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างฉัน
เมื่อไรที่เผลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสบหามานาน
วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉัน